สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
ดู
วันนี้นะคะเราจะมา React MV ซึ่งเพลงนี้ก็ออกมาแบบนานสักพักแล้วแหละของ Billkin ที่ร้องเป็น OST ประกอบภาพยนตร์นะคะ
อ๋อ
เรื่องหลานม่ากับเพลงที่ชื่อว่าสวยงามเสมอ
อืม
ว้าว
แค่ชื่อเพลงก็รู้สึก
ดูเศร้า
เออเหมือนเศร้าไงไม่รู้
ไม่ฉันว่าถ้าฟังจากชื่อเพลงอะสวยงามเสมอเหมือนกับว่าอะไรที่มันตรึงใจเราอยู่นึกถึงที่ไรก็ยังมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เสมอเนาะ
ๆอืม
อืม
อาจจะ
ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่ก็คือ
positive
ซึ่งถ้าใครได้ดู trailer เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเนาะก็พอเดาได้แหละว่าเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับอาม่าเนาะกับหลานคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเพลงชื่อสวยงามเสมอเนี่ยมันก็น่าจะพูดถึงความรักระหว่างอาม่ากับหลานเนี่ยแหละ
อืม
อืม
อืมซึ่งยอมรับว่านี่ดูหนังไปแล้วนอนตาบวมไปแล้วด้วย
อืม <laughs>
แต่แค่ยังไม่ได้ดู MV เพลงเนี้ย
อ่า
แบบเต็มเต็มอ่ะอืมไม่เคยดูอาจจะ
อืม
อืม
เคยฟังมั้งแต่จะก็ไม่รู้ด้วยนะว่าคือเพลงไหน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ายังไง
อ่ะ
วัน
วิฉากนี้ไม่นะ
อืม
ว่าอาทิตย์เป็นวันครอบครัวเหรอ อ๋อ
มึงวัน
ใช่
หรือว่าการเนาะ
อาทิตย์อืม
ไม่น่าจะจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์เปล่าเอ้ย
ไม่
ใน
อาทิตย์
ฉาก
ช่วง
ถึงจันทร์
วันอาทิตย์คือกูไม่ได้เลยอะ
เวลาดีๆ
ไม่ได้ร้องไห้นะแต่เศร้าเฉย
ในสิ่งที่เรามีกัน
อ๋ออืม
ที่ยังเป็นรอยยิ้มของทุกวันที่ยังคงชัดเจนในใจ ขอบคุณที่คอยประคอง ที่โอบกอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป
บ้านนี้ต้นไม้เยอะเนาะ
ในหัวใจของเธอ
อันนี้คือ Billkin เหรอ
ในทุกเรื่องรา
ใช
ใช่
ว่ไม่ว่าร้ายหรือดียังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจน
เหมือนเป็นเด็กจริงด้วยอะเนาะ
จริง
วันนี้
หลานชาย
ยังอยู่ในหัวใจ
อ่านี่ไงมาก
เก็บไว้ทุกภาพจำ
มาบอกว่ารดน้ำ
เออ อะไรอะมาพูด
ความ
อะไรอย่างนี้
ว่าอะไรนะ
งดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่กันข้างกัน
อารมณ์แบบ กูทำเองดีกว่า
อยู่ในชีวิตเธอ ฉันม
ใส่รองเท้าผ้าใบด้วียนะ
ความหมายเหลือเกิ
รดน้
ไม่เราไม่เปียกเหรอที่รดน้ำอะเก้าอี้อะ
น ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสม
เปียกอะไรเงี้ยเมื่อกี้ลุกใหม่
เนาะ
อ
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
คงมีเพียงคำเดิมๆอยากให้เธอได้ฟัง
อ้าว
ให้เธอได้รู้เช่นกันว่าฉัน
อืม
เหมือนเป็นฉากไม่มีอยู่ในหนังนะไม่รู้
รักเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือด
เอาเหรอ
อืมี
อาจจะ
ยังมีภาพเธอในทุกวินาที
ไม่รู้อะ
นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้
เพลง Billkin เพราะมาก
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคยได้อยู่ข้างๆกัน
ช็อตวันอาทิตย์เนาะ
อยู่ในชีวิตเธอ
มีกี่วันน่ะ
ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
วันอาทิตย์จะพิเศษในหนังอ่ะ
อีมาแล้ว อีมาแล้ว
พี่เผือกว่า
อืม
เอาส่งแก๊สเหรอ
ยังอยู่ในหัวใจ
เอ้ยไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอ
่
ไม่ใช่
เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้
เลยไปเลย ทำไมอาม่าจะทำกับข้าวเหรอแก๊สหมด
ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
พาร์ทเดินคือ Billkin มาก
ถ้าสะดุดด้วยนี้ใช่บิลกินเลย
เธอจะเป็นความสวยงามของฉัน
จริง
เอ้า
เสมอ
วันอาทิตย์วันหยุด
น่าจะเป็นวันครอบครัวแบบเขานัดมาเจอกันปะ
ที่อาม่าไม่เคยหยุด
รอ
อุ๊ย
มึงฉากนี้ก็แบบสะแบบ
มันซึมเนาะ
สะเทือนใจ
มันก็ จุกๆอยู่นะ
มันเออมันจุกมันจุก
อืม
อืม
ฉันเดานะฉันเดาแบบคนที่ยังไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูหนังอะไรเงี้ย
อืม อืม
คิดว่าวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นวันที่นัดแล้วก็แบบลูกๆมาเจอกันที่บ้านหรือเปล่าอาม่าก็เลยเหมือนกับรอคอยวันนี้
เออ รอเนาะ
ใช่
เออ
ใช
จริงๆถ้า
่
จะให้เหมือนในหนังก็คืออาม่าจะต้องแต่งตัวสวยเพราะว่าเขารอลูก
อ๋อแล้วก็มารอลูก
ใช่รอลูกๆมาเยี่ยมซึ่งทุกวันอาทิตย์ลูกๆเขาก็จะมาหาอืมอันนี้ก็ spoil เนาะสำหรับ
อืม มากินข้าวด้วย
มากินข้าวด้วย
ไม่ไงก็เฉลยเฉลยสิ่งที่แบบว่าเออคิดเนี่ยว่าแบบเออ
เดี๋ยวไม่ดู
อืมอืม
ประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่าจากใน MV เพราะว่าใน MV ก็คือบอกว่าเป็นแค่วันอาทิตย์แล้วก็อาม่าจะมานั่งรออยู่หน้าบ้านกับหลานเนาะนั่งแล้วเออแล้วก็ดูคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเอ้ยนั่นใช่ใช่ลูกฉันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม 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 อืม
พอผ่านไปอาม่าก็แบบเอ้ยเสียใจอะไรเงี้ย
อืม
Billkin ก็อ่ะโทรตามโทรตามอาม่าเออ
ไม่ใช
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาคือ
่
MV ก็มี เออมีประมาณนี้แต่ก็แบบเออสื่อถึงสิ่งที่อาม่ากำลังแบบกำลังรออยู่นั่นแหละ
อืม จริงๆในหนังอะแอบจุกนิดนึงในเรื่องของแบบอาม่าแต่งตัวสวยอะเข้าใจปะเป็นวันเดียวที่อาม่าแต่งตัวสวยแล้วไปนั่งรอแบบเมื่อกี้
อืม
แล้วก็นั่งมองเออ
อืม
เนี่ยแค่พูดก็รู้สึกแล้วเพราะมันอารมณ์ค้างนะ
เหมือนฉันจำได้ฉันเคยดู teaser อะเหมือนมันจะมีเพื่อนนางบ้างหรืออะไรญาตินางเนี่ยญาติ Billkin อะที่เป็นผู้หญิงอะเออ
ญาติญาติ
ญาติอืม
เออ
ญาติ
ตอนตะวันน่ะนะตู
ที่แบบเขาบอกว่าประมาณว่าเออก็ให้ไปดูแลอาม่าสิไอ้นั่นเขาเป็นญาติทางทางนี้เหมือนกันเหรอ
อ่าใช่
เขาเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องแต่ว่าเป็นฝั่งพ่อ
หรือว่าญาติทางพ่อ
อืม
อ๋อเหมือนนางได้เงินนะเนาะใช่ไหมนางได้
ได้
ใช่
มรดก
บ้าน
ได้บ้านนางได้บ้าน
เออ เออ
คือ Billkin อะโดยธรรมชาติในเรื่องเนาะนางเป็นเด็กซนๆแบบเหมือนเป็นเด็กยุค gen ใหม่อะที่อยากทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองได้เงินอะเนอะปะ
อืม
อืมอืม
แล้วเหมือนตัวเองก็ยอมแบบ
เออ
drop เรียนอะไม่เรียนต่อเพื่อที่
เอาเหรอ
จะมา cast เกม
มาดูแลอาม่า
มาแคสเกม
ออกมาแคสเกม
ไม่ มา
อ๋อ
อ๋อเอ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 อ
cast เกม มา cast เกมเพื่อที่แบบจะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออสุดท้ายก็ไม่ได้เนาะแบบคนดูก็น้อยสี่คนอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วก็
เออเออได้
อืม
สี่คนคือตัวเองหนึ่งนะเพื่อนอะอีกสาม
<laughs> จริง
เออ
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าเออนางก็อยากทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินพอดีอาม่าก็ป่วย
มันเหมือนมันมีฉากหนึ่งที่กูอยากจะพูดแต่กูจำไม่อ๋อตอนเด็กอะเคยมีใครพูดกับเราไหมว่านกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้
อ๋อ
อ
นี่
ของกินก่อนอะเออ
๋อ
อืม
พ่อกับแม่กูอะชอบพูดเวลาปลุกกูมึงแล้วเอมอะเถียงคืนม่าเคยได้ยินไหมว่าหนอนที่ตื่นเช้าคือหนอนที่โดนแดก
อืมอืม
นอนที่ตายก่อนเอ
ก่อน
<laughs>
อ
จริงเออทำไมต้องชอบให้ตื่นเช้าเนาะทำไมวะ
<laughs>
ที่กูรู้สึกสัมผัสได้อะมันเป็นสิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าเออมันคือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในมุมของเขาอะในมุมของผู้ใหญ่อะว่าเขาทำอาหารให้อะไรเงี้ยอยากให้เราลุกไปกินอะไรเงี้ยเขาพูดออกมาว่าจริงๆแล้วอะมันก็คือแค่ความรู้สึกของพ่อกับแม่ที่เป็นห่วงกลัว
อืม อืม
อื
ไม่ได้กินข้าวกลัวหิวเดี๋ยวมันต้องเป็นโรคกระเพาะเหมือนอะไรเงี้ยมันก็คือแสดงความเป็นห่วง
ม อืม
อืม
ในมุมหนึ่งนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่แล้วมันก็เลยออกมาในมุมอย่างนั้นอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งกูเลยตื่นมากินข้าวตั้งแต่
อืม อ๋อ
เขาหุงข้าวกูตื่นเลยจ้ะ
หกโมงอีดอก ตีห้า
อะกลับมาที่หลานม่า
มันก็เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแหละเนาะ
แล้วเป็นเรื่องที่ ใช่ครอบครัวเออคือเหมือนแบบเราได้แง่มุมหลายอย่างเนาะจากเรื่องหลาน
อืม
อืม
ม่าในมุมของคนสูงอายุอะคนแบบคนแก่ในบ้านอะไรเงี้ยคือเขาก็แค่อยากให้ลูกหลานอะมาอยู่ใกล้ๆแค่นั้นแหละ
อืม ไปเยี่ยมอะไรใช่ไหม
เออไปเยี่ยมมาหาอะไรเงี้ยแค่นั้นเองอืมไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยเหมือนเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
mention ถึงเลยด้วยซ้ำเนาะ
ที่เราพูดไปเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่พ่อแม่หรือว่าตายายอะไรอย่างเงี้ยพอมองย้อนกลับไปอะสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำอะคือมันเป็นความหวังดีที่อยู่ในใจลึกๆอะที่เขาเลือกที่จะแสดงออกมากกว่าที่จะพูดตรงๆ
อืม อืม
อืม
เนาะ
อืม
คือทุกอย่างมันมีเหตุผลน่ะ
จริง
เนาะ
เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนนะ
จริงที่สุด
ฉันก็รู้สึกว่าจาก MV อะถ้าดูแบบว่าเนื้อความ MV ทั่วไปมันคือ สื่อถึงความแบบเรียบง่ายเอาอย่างนี้ดูเป็นแบบเรียบง่ายไม่มี
อืม
story อะไรเลยนะในนั้นนะเป็นเรียบง่ายธรรมดาคือชีวิตทั่วๆไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เหมือนลองเทคเลยอะเอออะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเท่าที่ฟังจาก
อืม
feedback ในหลายๆหลายๆ
อืม
คนที่ไปดูคนที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เขาก็จะชอบพูดว่าจริงๆหลานม่าเป็นหนังที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไรเลยเป็นชีวิตทั่วๆไปที่แบบสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันไม่มีอะไรแต่ว่าความเรียบนั่นแหละมันถึงเข้ากับสิ่งที่ทุกคนเจอหรือว่าสามารถเจอได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
เพราะว่ามันอยู่ใกล้
จริง
ก็
ตัวเนาะใกล้ตัว
ใกล้ตัวเนาะ
อืม
เราเป็นคนในครอบครัวอ่ะโอเคนะคะยังไงนะคะก็ฝากไปติดตาม MV เนาะสวยงามเสมอของ Billkin เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ หนังภาพยนตร์เนาะเรื่องหลานม่าเข้า
หนัง
Netflix แล้วนะคะยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อืม
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยไม่ต้องเข้า Netflix นะไม่เจอพวกเรามี YouTube TikTok Facebook และ X นะจ๊ะ
ก็สำหรับที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งที่ไม่ซับเราได้นะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย